เดินหน้ากันเข้ามา คนแล้วคนเล่า
ผู้อยู่เบื้องหลังในอินาซุมะครั้งนี้ ก็คือซีนยอล่าอีกแล้วงั้นเหรอ
ได้เรียนรู้อะไรบ้างหรือยังล่ะ นักเดินทางที่ยังจมกับความมืดมนเอ๋ย <laughs> แม้แต่เศษเถ้าธุลีก็อย่าคิดว่าจะเหลือ ใช่แล้วแบบนั้นแหละ ความเป็นนิรันดร์นั้นสามารถยืดระยะเวลาได้ยาวนานนัก แต่ทว่ารอต่อช่วงเวลานั้นก็เปราะบางมากเช่นกัน <laughs>
ในวันที่อากาศแบบนี้ทำให้รู้สึกอยากกินของเผ็ดๆเลยล่ะ ตลอดทางที่ผ่านมาเธอคงเห็นแล้วใช่ไหม ในเมืองมีของตกแต่งเทศกาลมวยเชฟเต็มไปหมด ฉันอยากเข้าร่วมการแข่งขันเชฟยอดฝีมือปีนี้ และอยากขอให้เธอเป็นที่ปรึกษาด้านอาหารให้ฉันหน่อย
มีอาหารอย่างหนึ่งที่อยากให้เธอลองทำให้ฉันดูหน่อย ไม่รู้ว่าผู้เข้าแข่งขันมากฝีมือทั้งสองคน จะรังสรรค์อาหารแบบไหนออกมากันนะ ฉันขอประกาศให้ การแข่งขันเชฟยอดฝีมือแห่งหลี่เย่รอบชิงชนะเลิศเริ่มณบัดนี้